ครับครับผมอันนี้ค่ายมวยเพชรหนองกี่ครับวันนี้เราจะมากินมะม่วงในน้ำกันนะครับ เด็ดเด็ดครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
นี่ครับมากินมะยมบ้านเราครับหวานเปรี้ยวอม
มากินเด้อพี่น้อง
เออหมกม่วงครับพี่น้องครับ โอ้ยแหวะ
อ๋ อ
เดี๋ยวไหนโชว์การฟันศอกครับการกินมะม่วงโอ้โห
อื ม
ฟันกระเด็นแล้ว หมายถึงฟันออกจากปากนะครับเหลืองเตอะ จริงครับคำนี้ครับพี่น้อง
เข้าหน้านี่
เด็ดเด็ด จึ้งจึ้ง
แซ่บ
มาจิ้ม เดี๋ยวค่อยจิ้ม ค่อยจิ้มน้ำเนี้ย
มีแค่กับปีก็กินได้ครับพี่น้องครับ มะม่วงบ้านเขาแบบหลายแห้งครับ มาเด้อผู้ใดอยากกินครับไก่ม้อยเพชรลงจีตอนรับครับ มีไก่นะครับไก่ผู้ใดหัวปิดจับต้มครับ มือแรงครับ
มะม่วงนี้แบบเปลือกเปราะมากเลย
อืม
ลองกินไหมลองกินกินกิน อืม
นัวแห้งพี่น้อง
ตำฟันดิ เริ่มเจ็บไป
ผลไม้บ้านเขานี่ หลากหลายชนิดครับ แต่ชนิดที่ดกที่สุดก็คือบักม่วงครับ ลองมาเป็นบักยมครับ
อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้
ต่อไปกับบักสลิมปิง อืม
เอ๊ะ
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกล้างน้ำ
มื้อนี้วันพักผ่อนครับ
มะม่วงนี้
วันอาทิตย์
มะม่วงนี้มันหวานอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันวันที่เจ็ดแปดนะครับที่ระยอง ศึกเพชรบุรพา นำโดยเพชรน้องกีนี่นะครับไป ฝากเชียร์ณรงค์ฤทธิ์ด้วยนะครับวันที่หก ต่อยกับก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราช ถ้าชนะนี่เข้าชิงมวยรอบสองแสนเลยครับ
เดี๋ยวนอนจมน้ำนี่ละ
เขาเขายังซ้อมอยู่วันนี้วันนี้วันจิววันพักครับ
ถ้าชนะเดี๋ยวสิ ถ้าได้เงินสองแสนดิซื้อหมูหันมาไทยพี่น้องเบิ้งเลยครับ หมูหันครับ เหมาล่มหมูเลยครับ อันนี้น้องมาไหมครับน้องไม่เป็นน้องเกียมมาต้อนรับโดย
สวยงาม
การกินบกม่วงครับกับไอ้เล่นน้ำ อันนี้เสียนเหลี่ยมครับมาไหมกัน ที่ตั้งซื้อเสียนเหลี่ยมไม่อย่างนี้ครับอันอันมันอัน ขี่ข้านซ่อมนะมันเหลี่ยมไหล มันเหลี่ยมมวยเหลี่ยม
เออยิ้ม
เหลี่ยมการซ้อมครับแม่
อืม
มือเพชรวายุครับมาไหม น้องมาจากอุดมพร ศรีสะเกษ
อืมเยอะเลยกู เออ
เสียมกันนะพี่น้อง
เยอะปลาซิวโคตรเยอะ
ออกมาจากของมึงเนี่ย
เหลือยุทธชัยสดินดา แล้วก็เพชรดาครับ
นี่
อันนี้มาเดี๋ยวสิตามมาทีหลังเดี๋ยวสิไทยพี่น้องเมืองนะครับ วันนี้เห็น ซีนอซีโตไปก่อนครับบาซินครับ นรงค์ฤทธิ์กับแสนเหลี่ยมกับเพชรวายุครับ
ขอไปหน่อยขอไปหน่อย
ลองเอาหัวจุ่มน้ำอ่ะได้เกียนอ่ะ
มันมาพากันอาบน้ำมาสิบมือแล้วก็เลยพากันมาเล่นน้ำครับ จะเป็นแม่มยังกี่ขันอาบน้ำพี่น้อง
ซ้อมมวยเสร็จไม่ต้องอาบน้ำ
นักมวยขี่ม้าครับ
เงี้ยคือ
เหม็นกุยครับน้ำบัวอาบ
พี่นี่ก็พูดเป็นนี่หว่ายังเหลือ
อืมหอมมาก ตัวพี่น้อง
ว้าคำกุ้ยกุ้ย
คำนี้เกี่ยวกับการอาบน้ำครั้งแรก
แซ่บแบบตะโกน นี่ครับสวนเขา
เฮ้ย
สวนไข่มวยเป็นของเกียบ ผู้ใดมาก็มาเยี่ยมเยียนได้ครับ กินมะม่วงได้ครับมะม่วงทุกฤดูครับ แล้วก็มีมะยมครับ
เอ็ดเราไม่ได้
แล้วก็มีน้องๆต้อนรับในค่ายอย่างดีนะครับ
ไม่ได้ของเล่นเลย เอามา โยนมะม่วงไปแล้วให้มันจมแล้วก็หากัน
ฝาก เอฟ ซี ติดตามค่ายมวยเป็นของกีนะครับ
นี่กระตู้เลย
แล้วก็ติดตามการซ้อมการชกของเขา ซ้อมแน่เล่นแน่นะครับตามภาษาเล็กหน่อย
ส่วนส่วนมากจะเล่น
ส่วนมากจะเล่นครับไม่ได้ซ้อมจริงจังอย่างเลยครับ การเว้านี่ที่หนึ่งครับใครมวยเป็นน้องจีนี่
นั่นไหม
ทำยังไงพี่น้องมึงอ่ะ
คำบูมพี่น้องคำบูม
อืม อืม มึงกินผู้เดียวส่วนเดียวนี่ได้กินในหาคนมือ
ลองงมหามะม่วงไหม
ครับก็
โยนไปแล้วก็แข่งกันงมหาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตอนนี้เขากำลังแข่งกัน ดักกุ้งดักปลาอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าได้ทีมใดได้หลายนะครับ เดี๋ยวจะมีบทลงโทษในทีมน้อยครับแล้วก็ แล้วก็ฝากติดตามกันว่าเป็นของเกียบทั้ง YouTube Facebook อ่า TikTok นะครับ ฝาก ดอทเลยนะครับอยากอยากอยากเจอนักมวยคนไหนครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยครับเดี๋ยวจะจะเจอนะครับ ขอถ่ายรูปได้ครับถึงน้ำบัวอาบกับซ้ำครับก็ได้
เฮ้ยมันจะมากินแบบเนี้ยัเอาเนี่ย
ครับสวัสดีคร บ